ผมทางเหนือเพชรบูรณ์
เหรอคะ
อ๋อมาเจอคนไทย
ยินดีครับยินดีครับพี่
ในเยอรมัน
ไปแถวโน้นเหมือนกัน
ไปไหนคะ
โอ้
อ๋อนู่นไงที่คนนั้นที่เจอใน
เป๊
มี
ห้องน้ำ
เกน
ที่ไหนอะไรนะ
ทางลินดาว
อ๋อเหรอคะ
ไม่ได้ไปถึงไว้เหนา
อ๋อ
ไว้เหนาไม่
ครับครับ
โอ
โชค
เข้าไปหรอก
เคโชคดีนะคะ
ดีครับพี่
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
แล้วค่อยเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ ลูกลูกจ๋าลูกว่าไง
ขอโคลาได้ไหม
ได้
อ๋อขอโคราชซะแล้ว
มีไทยหลายคน ตอนนี้ก็มีเจอคนไทยหนึ่งคนครับ
ครึ่งหนึ่งของป้าก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> โอ้
มาเที่ยวกันเหรอคะ
อ๋อที่เราเจอเขาในห้องน้ำเมื่อกี้ไง
อ๋อ
เออก็ไม่รู้
อ๋อ
มาเที่ยวกัน
อันนี้ก็
นี่เจอคนไทยอีกหนึ่งคน
อยู่ที่ไหนกันนะคะ
อยู่แคมป์เคนค่ะ
คนไทย
อันนี้เขาอยู่เมืองไทยเขาเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์
มาเที่ยว เจอคนไทยระหว่างทางครับ
เที่ยว 2 อาทิตย์
เที่ยวกิจการอยู่ตัวแล้วก็เลยมาเที่ยวกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วไปเที่ยวที่ไหนอะคะ
จะไปลินดาวไปเป๊เกนแล้วก็จะไป วิสแลนด์ แล้วก็กลับ
เออ
ทางเดียว
เจอ เจอคนไทย